สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าครับมือนี่ กับ การฝึกนกไม้ครับ ถิ่มไว้แต่มือเศร้าครับผม เหลียวมาเห็นนกดินปึ๊บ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 นะครับ ติดอยู่เพนียดครับผม บ่รู้ว่านกหยังครับ ไปเบิ่งกันครับผม นกไม้ครับ เจ้าดาวลุงครับผม นกเอียงบ่ครับนกเขาไฟบ่ครับพี่น้อง ผมเหลียวมาแต่เฮี้ยนมาครับเห็นแต่บินปึ๊บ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  นกเอียงเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันครับ เออ คือเป็นหางไล่ๆวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไม้เบิ่งครับนกเอียงบ่ครับนี่ นี่ครับอยู่ฟังนี่ สักครู่พี่น้องสักครู่นกเอียงบ่ครับหางไล่ๆครับผม พี่น้องเอ้ย ของแท้ครับ โอ้นกไม้อะ นกตัวนี้มันคือหมานตะแนวจังสี่แท้พี่น้องเอ้ย ตายตาย ดีเด้เนี่ย เจอเพนียดปราบอะ กันเพนียดบ่ปราบนี่ มึงเรียบร้อยวะพี่น้อง เงย ปีนี้คือสิบ่คันนี่แล้วครับนกตัวนี้ ไปงวดแรกก็ถือนกกดปูดกับ นกกดปูดจิกเฉลยตายค่าเพนียด ต่ออยู่เฮี้ยนก็มาถือแล้วอีกโอ้ย ตาย เบิ่งเอาโลดพี่น้องของแท้เลย เหลียวนกเขานี่แหละครับบักโตกินนกเขาห้อง สมน้ำหนามึงบ่ เอาจั่งสิพี่น้อง มันมาถือแล้วผมสิเฮ็ด คือจังอาจารย์ที่ผม อาจารย์บอกผมเนาะ พี่จ้ากบเหรอครับ ที่เราบอกเราเป็นอาจารย์ผมเนาะพี่ชายผม แล้วก็พี่จ้ากบแม่นผู้ใดก็ ก็คือเจ้าของเพนียดตัวนี้ครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเพนียดให้บ่าวอีสานครับเพนียดตัวมันหมานตัวนี้แหละ ว่าแต่ออกครับบ่นกเขากับนกอย่างอื่น แล้วก็ เป็นเจ้าของไม้ส้าวตัวนี้อีกพร้อมพี่น้อง เราก็เป็นเจ้าของนก เจ้าเลี้ยวเนาะที่ที่บ่าวอีสานไปต่อให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ที่เพิ่นแบ่งมาให้บ่าวอีสานนะนะครับ เป็นอาจารย์ผม เราบอกว่า ถ้าถือกรณีแบบนี้ ให้เอาไฟแช็กจุดขนนกตัวนี้ครับ นกแหล้วหรือว่าสิเป็นนกกดหรือว่าสิเป็นนกอย่างอื่นที่มันนกเขาเฮาสิย้าน ให้จุดขนมัน ให้นกเฮาดมนะครับ นกเฮาสิบ่หลบว่าซั่นอ้ายเพิ่นบอกจั่งซี้ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเบิ่งนะครับผม โอ้ยผมก็บ่ได้เอาไฟแช็กมานำแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแลนไปเอาไฟแช็กแป๊บนึงครับผม สักครู่ครับ เอาพี่น้องครับ โอ้ เมื่อยเลย แลนไปเอาไฟแช็กครับว่า โอ้ เอาเดี๋ยวผมสิ ดึงขนนกตัวนี้ออกมาเนาะเพื่อเป็นการบ่ทรมานมันครับสิบ่จุดค่าตัวมันสิดึงขนมันออกมาจุดให้นกตัวนี้ ให้นก ให้นกฝึกดมครับผม บ่ให้มันยานครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นบอกมาจังซี่เนาะ เดี๋ยวสักครู่พี่น้องขออนุญาตเด็ดปีกก่อนครับ พี่น้องครับผมเด็ดมาแล้วนะครับผม ผมสิจุดเหนือล้มครับให้นกต่อดมนะครับ สักครู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เฮ็ดแบบนี้ครับ เฮ็ดแบบนี้ให้นกต่อดมนะครับ มันสิบ่ยานครับต่อไปนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อครับ คือว่าอาจารย์ผมบอกผมสอนมาจั่งซี้ผมก็เฮ็ดตามเพิ่นนะครับ เฮ็ดตามเพิ่น ตามจริงก็จุดโตนี่เลยแหละครับแต่ว่ามันสิเป็นการทรมานโพดเนาะเฮาออกสื่อเฮาก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละครับผม อันนี้บ่ได้เป็นการ จุดในโตมันดอกพี่น้อง ให้นกเฮาดมไปนะครับ สิบ่ได้ย้านนะครับ ต่อไปมันสิบ่ย้านครับ แต่อันนี้ผมก็บ่ฮู้คือกันดอก ได้ยิน อาจารย์เพิ่นบอกเนาะอ้ายผมเพิ่นบอกมาจั่งซี้ครับ เฮ็ดตามเพิ่น ดมลูก มันสิบ่ย้านครับต่อไปนะครับผม เบิ่งหน้ามันครับ เบิ่งกรงเล็บที่แหลมคมนะครับผม มาจั่งใดผมก็บ่ฮู้เนาะตะกี้บ่เห็นมีเด้ เกือบไปแล้วครับ นกตัวนี้ถือว่าดวงดีครับนกต่อตัวนี้ <laughs> รอบแรกก็ นกกดปูดมาจิก นกเชลยนี่ตายคานี่ให้มันเห็นเนาะออกป่าครั้งแรกเฮ็ดขันดีดีพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สีลบๆมาแตะพุ่นล่ะ เอามามื้อเช้า มาใส่ไว้ก็ขันดีอยู่เด้พี่น้อง บ่คิดว่าบักนี่มาถึกนี่เอาพี่น้องเอ้ย นกป่าก็มีอยู่ สองสาม ตัวอยู่อยู่นี่มาเถียงกันเรื่อยครับเขาร่วมเรื่อยแต่บ่เหยียบดอกครับพอมาล่อนกเฮา จุดๆให้มันเบิดเลยเด้อพี่น้อง ให้มันถือกินนะครับ ดึงออกมาอีกพี่น้อง ดึงมาจุดคักๆโลด บ่ให้มันยานนะครับ บอกให้มันยานครับ ให้มันถือกินนะครับ เอา ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้ก็สิปล่อยมันครับ ขาบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับผม สวัสดีครับ